มาเถิดนะพวก
โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นกิจกรรมการให้พลังชุมชน ในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
มาร่วมปลูกผักสวนครัวไว้ตามริมรั้วหรือในบ้านของเรา เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งสำคัญ จึงเชิญชวนให้ผู้สูงอายุหันมาปลูกผักสวนครัวไว้ทานเอง เพื่อสุขภาพที่ดี และสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร รวมทั้งมีกิจกรรมให้ปลูกผักสวนครัว ริมคลองชลประทาน เพื่อสร้างถนนกินได้ 1 ครัวเรือนสามารถดูแลได้ทั้งหมู่บ้าน และ 1 หมู่บ้านดูแลได้ทั้งตำบล
ไทย มาปลูกผักสวนครัวกินกันไว้เป็นอาหารยามออกบ้านไม่ได้ ต้มยำทำแกงกินในครัวเรือนยามที่ฝืดเคืองไม่ต้องรอพึ่งใคร มาปลูกผักไว้เป็นอาหารฝ่าวิกฤตสถานการณ์ร่วมใจประสาน
ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอหนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบลสร้างความมั่นคงทางอาหาร
หลักปรัชญาขององค์พ่อหลวงพวกเราทั้งปวงท่องจดจำขึ้นใจ เศรษฐกิจอยู่ในความพอเพียงเรียนรู้เรียบเรียงนำมาใช้ให้ได้ เพื่อสู้ภัยโควิด -19 โรคร้ายจากจีนระบาดอยู่ในเมืองไทย
หลังจากที่พี่น้องคัดแยกเรียบร้อยแล้วจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับหลังจากที่พี่น้องคัดแยกแล้ว ทางอบต.จะมาจัดเก็บถึงบ้าน เอาไปขายให้ท่าน เอาเงินเข้าบัญชี และพัฒนาไปสู่การใช้แอปพลิเคชันในการเช็คยอด จากที่เราคัดแยกขยะไปแล้วเนี่ยเราพบว่ามีขยะบางอย่างที่จะต้องนำไปฝังกลบ เราพยายามที่จะลด ขยะที่หลุมฝังกลบนั่นคือขยะพวกเศษพลาสติกที่เป็นเกรดต่ำๆยกตัวอย่างซองกาแฟซองมาม่า เราได้นำขยะเหล่านี้มาทำเป็นนวัตกรรมที่ใช้ชื่อว่ากระถางพันปีนะครับ
หากลุกขึ้นสู้ด้วยใจ ผักสวนครัวคุณค่ามากมีปลูกได้กินดีและลดค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจในยุคฝืดเคืองลดความสิ้นเปลืองเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆ
หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล
มาปลูกผักเก็บไว้กินกันเรารู้เท่าทันไม่ต้องกลัวโรคภัย